สำหรับคลิปนี้นะคะ ใช้เป็นแนวทางเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เลข ที่แอดได้ก็ได้มาจากผลการคำนวณและวิเคราะห์จากสูตรที่แอดมีนะคะ หลายๆสูตรและเอามาตัดนะคะว่าตัวไหนที่เด่นที่สุดนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ เป็น เลขประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เลขที่คิดว่ามันน่าจะมานะคะ เพราะว่า ตัวเลขอาจจะมีหลุดนะคะ เพราะมันเป็นแค่ผลการวิเคราะห์และคำนวณนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อหรือเราชมเราต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับตัวเลขงวดนี้นะคะ ก็คือ แอดให้วิ่งสองนะคะ คือวิ่งสองของแอดเนี่ยยังไงก็ต้องมีสองแน่นอนนะคะ แต่แอดไม่แน่ใจนะคะว่าสอง สองมันจะบนหรือมันจะล่างนะคะ เพราะว่า จากสูตรคำนวณ สองมีเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนและล่างเลยนะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อสลากกินแบ่งเก็บไว้ก่อนก็ก็ดีนะคะ เพราะว่านี่ก็มีเวลาอีกหลายวันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเราเลือกซื้อเราให้ติดนะคะ สองห้า สองหก สองเจ็ด และศูนย์สองเอาไว้นะคะ ติดเลขนี้ไว้นะคะ ส่วนที่ติ๊กนี้นะคะก็คือเป็นเลขที่ชอบส่วนตัวนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ติ๊กไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ ก็คือ ห้าศูนย์สอง หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง นะคะ ติ๊กไว้เฉยๆก็คือ เจ็ดศูนย์สอง นะคะ ก็คือชอบส่วนตัวนะคะ ส่วน อย่าลืมซื้อ ศูนย์ ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเลขไหนก็คือลองจัดซื้อดูนะคะ งวดนี้นะคะ ก็คือเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่าตัวเลขก็อาจจะ มีหลุดนะคะ ที่แอดบอกนะคะ แต่จากผลการคำนวณทั้งหลายๆสูตรและมา สรุปเลขนะคะ ก็คือได้เลขวิ่งคือสองค่ะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ ถ้าใคร เห็นว่าเออเลขของแอดสวยตรงกับที่ใจชอบเลยก็ลองจัดดูนะคะ เพราะช่วงนี้ก็ยังมีเวลาอีกหลายวันนะคะ กว่าผลสลากจะออกวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอดก็ งวดที่แล้วแอดก็ลงเป็นคลิปแรก มันก็ไม่เข้านะคะ เพราะจริงๆแล้วผล หรือสูตร ที่แอดมีนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็เข้าต่อเนื่องมาตลอดนะคะ มันมีงวดที่แอดลงเป็นคลิปแรกเนี่ยค่ะ ทำไมมันถึงตัวเลขหลุดออกไปหมดเลยนะคะ แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า แอดก็ยังใช้สูตรเดิมอะค่ะ เพราะสูตรเดิมเป็นค่อนข้างเข้าดีมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดๆไปแอดจะเอาสูตรมาให้ดูนะคะว่า สูตรที่แอดคำนวณน่ะ เผื่อทุกท่านจะได้นำไปใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วยติดตามช่องมีดีมาปันนะคะ โดยแอดแหม่มนะคะ เพื่อที่จะนำเสนอในคลิปถัดๆไปนะคะ แล้วก็แอดก็อาจจะมีสูตรเอามาให้ดูกันนะคะสำหรับเป็นแนวทางนะคะ ในการเลือกซื้อสลากในงวดถัดๆไปอีกนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ